เราจะพามาชม SK60 นะครับพี่น้อง ตักดินใส่ดำนะครับ เครื่อง195นะครับตัวนี้ ตัวรถนี่จะเป็น Isuzu 120นะครับ แปลงใหม่นะครับใส่เครื่อง195นะครับท่านผู้ชม ดูลีลาการตักดินของเขานะครับ เจ้า60นะครับแอร์ก็ไม่มีนะครับอาจจะร้อนหน่อย คนขับถือว่าสู้อยู่ครับ ใจมันรักครับพี่น้อง ก็ใส่ลายตักกันอยู่นะครับ ดูครับ อันนี้ไม่ได้เรียกว่าลอกนาแล้วนะครับ <laughs> ก็ลอกกันแล้วครับแต่ว่าลอกลึกหน่อยครับประมาณ เมตรหนึ่งได้นะครับ ความลึกของการลอกนะครับ ตามหอนเลยครับพี่น้อง เจ้าโกบี เจอดิน แข็งๆหน่อยนะครับ แข็งแต่หน้าบนนะครับดินตัวนี้ ถือว่าเร็วเหมือนกันนะครับพี่น้อง อันนี้ก็ขุดอยู่ บ้านอีสานพัฒนานะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับอำเภอกาบเชิงนะครับตำบลโคกตะเคียน รถมาจากทางปราสาทนะครับแต่ผมไม่ทราบว่าทีมงานอะไรนะครับ ก็ ไปแล้วครับ เจ้าลูกผสมนะครับ <coughs> โอ้ไม่ผสมตระกูลเดียวกันครับแต่เครื่อง195นะครับ เจ้าคันนี้มาแล้วครับ NKR หรืออะไรไม่รู้ครับรุ่นนี้ผมไม่แน่ใจนะครับผมไม่ค่อยรู้เรื่องรถ6ล้อเท่าไหร่ครับ นะครับตัวนี้ลากพ่วงนะครับเป็นแม่ลากเทรลเลอร์ลากแมคโครคันนี้แล้วครับ ถอยมาแล้วครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เราขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมารอชมกันต่อคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ